สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ นะ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเควันนี้ก็จะไปล่ามัฟนะครับผมนะ มัฟกับโซฮีเนาะก็ ผมไม่รู้ว่ามัฟผมมันหายไปไหนนะ คือมันเป็นมัฟแมงปอนี่แหละเออแต่ ไม่รู้ว่าผมเอาไปแลกอะไรผิดหรือเปล่านะ อยู่ดีมัฟผมมันหายไปเลย แล้วก็ไม่มีใช้ด้วยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวว่าจะไป หาแล้วก็บวกนะครับผมนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะ ไปล่าโซฮีสักสองกรัมดูว่า rate ช่วงนี้เป็นไงบ้าง วันนี้ไปแบบไม่มีคอร์สเลยนะ มีคอร์สแค่นิดหน่อยนะสำหรับใครนี้ เดี๋ยวจะไปลองดูว่า มันพอ drop หรือเปล่า เพราะว่า rate มันเท่ากับชูชูเนี่ย drop เยอะนะ ชู drop ทีเป็นสิบเลยนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่ชูกันมากกว่า เพราะว่าเหมือนกับโซฮีน่าจะได้น้อยกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยวจะ ลองไปลุยดูสักสองกรัมนะ อ่ะเผื่อว่ามันอาจจะมาให้ โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยไป ตีบวกทีหลังละกัน โอเค ไปง่ายๆเลยนะสำหรับใครที่มีใบดันนะ หรือว่าจะไปแบบ warp newbie แล้วก็เดินเอา แต่มันก็หลายชั้นอยู่นะสี่ชั้นเลยนะ อ่ะคือเข้ามาถึง map เลยนะ เข้ามาคืออยู่ ชั้นสี่เลยเจอเลย สำหรับใครที่ใช้ใบดันเดี๋ยวกดกำก่อนเลย อ่าโอเคก็เดี๋ยวจะ ยิงไปเลยจริงๆเก็บตาม้าเยอะๆแล้วเอาไปตั้งขายได้นะ เพราะว่าพวกพี่ๆที่เขาวอกันเนี่ยเนี่ยเขาก็ใช้กันนะ น่าจะหลักพันอยู่ ชิ้นหนึ่งน่าจะหลักพันอยู่ อ่า แล้วก็มีพวกแบบสติเลโต้อ่ะไอมีดสามรูก็ขายได้ราคาอยู่ ไม่แพงมากแต่ก็ได้ค่ายงค่ายาอยู่ ก็เป็น map หนึ่งที่ ล่าง่าย คือตัวมันตายง่ายด้วยนะ แต่อาจจะต้องเน้นคอร์สหลังหน่อยสำหรับใครที่คอร์สน้อย เคยมาทำเยอะแล้วล่ะ อืม แต่มาลองทีละกัมไง เคยมาลองทำหลายรอบแล้ว แต่จริงๆว่าจะไม่ได้จะอยากจะมาทำหรอกแต่ว่า มัฟมันหาย เออ คือโล่งเลยอ่ะ คือส่วนนี้มันโล่งเลยอ่ะ คือมัฟผมมันหายไปเลย โอเค เดี๋ยวยิงไปเรื่อยนะ เดี๋ยวดู กำแรกได้กี่ตัวแล้วเดี๋ยวมาดูกำสองได้กี่ตัว โอ้ยมาแล้ว อ้าวมาแล้ว โอ้ Data แม่งอยู่สูงจัดมาแล้วตัวหนึ่งฮะ ก็ จบ กำลังจะหมดกำแรกนะครับผมนะ เดี๋ยวผมต่อยกำหนึ่งกำนี้ก็ อ่ามันเพิ่งขึ้น stream นะกำแรกผมเนี่ยผมเพิ่งขึ้น stream ก็มัวแต่ปล่อยไปหน่อย แต่ก็ยิงอยู่นะ ผมก็พูดไปด้วยยิงไปด้วยเรื่อยๆนะ อาจจะไม่ได้แบบว่า ทำรอบจ๋าๆเนี่ยผมก็ยิงแบบเนี้ย แบบที่ทุกคนเห็นเนี่ยผมก็ยิงแบบนี้เลย แต่ว่า ลองดูแล้วมันก็ไม่ค่อย drop อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าคอร์สน้อยด้วยหรือเปล่า อาจจะใช่นะ มาสองมาสองตัวเองนะ แล้วก็การ์ดใบหนึ่งนะไอ้การ์ดสองใบเลยนะ ไอ้การ์ดสองใบเลยนะ เอาจริงๆถามว่า rate ที่มัน drop ยากมัน drop ไหมมัน drop นะ การ์ดมัน drop ยากนะ เออ drop ยากกว่า มัฟอีกแต่ไม่เข้าใจว่ามัฟมันให้แค่สองตัวเอง ถ้าเทียบกันก็ถือว่ามีของ rare drop สี่ชิ้นเนาะ อืมเนี่ยผมก็ยิงไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ตามม้าไม่ค่อยได้วิ่งเก็บเลย มัน ไม่ค่อย drop เท่าไหร่ แต่ก็ยิงเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูกำที่สอง เดี๋ยวกำที่สองก็ เน้นหน่อยแล้วกัน กำนี้มันจะเป็นกำเกลือไง ถ้ากำสองมาอีกสองตัวนี่ชัดแล้ว เกลือทุกกำ โอเคครับผมมาก็ใกล้จะหมด กำที่สองแล้วนะ ถือว่ากำนี้ก็ไม่แย่เลยนะ จากกำที่แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะ ได้น้อยจัดๆเลย โอเค ดูกำนี้กันนะครับผมนะ กำนี้ก็ไม่มีการ์ดมาสักใบเลย เพราะส่วนใหญ่ก็จะ drop มาเป็นมัฟถือว่าดี ผมไม่รู้ว่ากำที่แล้วมันบูดหรืออะไรนะ กำที่แล้วได้สองตัว เอ่อพอกำที่สองเนี่ยขึ้นแปดตัวเลย ถือว่าเยอะมากสำหรับโซฮี อ่าสำหรับของคอร์สที่มันมีแค่เนี้ย คือคอร์สผมน้อยมาก ปกติมาคอร์สเยอะผมจะได้หกตัวเลยนะ เออแต่รอบนี้น่าจะเป็นกัมฟุกหรือไม่ก็ไอ้กัมที่แล้วมันก็บูดมั้งเออ นี่แหละ rate ก็จะประมาณนี้โอเคครบแล้วแปดตัว ก็รวมกันสองกัมได้มาสิบตัวถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่อยากจะหามัฟไปตั้งขายหรือว่าเอาไปตีบวกใช้งานเองก็มาล่าที่โซฮีได้เลยนะ ตัวมันตายง่ายนะ ก็มีคอร์สนิดหน่อยก็ยัง drop ให้อยู่นะ อ่า คือตัวมันทำเซตหรือว่าแบบใส่ธนูลมอะไรอย่างเงี้ยคือมันตายไม่ยากหรอก อ่า มาลองดูได้นะสำหรับ มัฟ ตอนนี้ก็ถือว่าดีอยู่ เพราะมันเป็นนอก rate กิจกรรมนะ เออ อันนี้อันนี้ความคิดผมเองนะ <laughs> ผมคิดว่านอก rate กิจกรรมน่าจะ drop ดี <laughs> กิจกรรมมาทีไรคือแบบ โอ้ยปวดหัวเลยอ่ะ เออ คนมันเยอะไง มันเลยรู้สึกว่า drop น้อยลงมาตอนกิจกรรมมาประมาณนั้น โอเคครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมล่ามัฟสองกรัมนะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปตีบวกด้วยเก็บไว้ก่อน อ่าสำหรับ อ่าแจกแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ฝากกดถูกใจครับ กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม